มาอัปเดตดวงชะตาของชาวกุมในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะ มีดาวที่เป็นดาวคู่ธาตุนะอยู่ในภพวินาศนะคะ รวมทั้งดาวลาภผลการเงินก็เริ่มเดินหน้าดีขึ้นนะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวกุมในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวนะคะ ไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เกิด 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม หรือถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีกุมฟังคลิปนี้ได้นะคะ กดติดตามไว้นะคะ ถ้าสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์มีอัปเดตให้ฟังกันทุกเดือนนะคะ ดวงชะตาของชาวกุมนะคะ ในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ ย้ายวันที่ 15 มกราคมนะไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ของเราอยู่เป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้วในภพวินาศนะคะ ดังนั้นดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ก็เป็นคู่ธาตุกันอยู่ในเรือนวินาศของชาวกุมนะคะ ส่งผลนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะ มีความรั่วไหลทางการเงินนะหรืออยู่ในสภาวะต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินเรื่องของการใช้หนี้ต่างๆนะก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบในหลาย ๆ อย่างนะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานินะคะ มีเรื่องของบางท่านเป็นเรื่องการสนับสนุนเบื้องหลังก็ได้จากเรื่องคู่ครองนะคะ จาก partner จากหุ้นส่วนจากคู่ค้าคู่สัญญานะคะ บางท่านได้รับงานที่ค่อนข้างซับซ้อนยุ่งยากนะเรียกว่าแก้ปัญหาเยอะนะคะ รวมถึงอาจมีเรื่องการเดินทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องนะสำหรับบางคนนะคะ ชาวกุมที่มีคู่นะคะ อาจมีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะเรื่องการใช้เงินมาจากเรื่องทางคู่ครองนะคะ เรื่องของผลประโยชน์การเงินเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาอาจจะมีความสะดุดติดขัดหรือมีปัญหาเกิดขึ้นนะหรือปัญหาเกิดขึ้นจากคู่แข่งศัตรูอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้นะคะบางท่านก่อหนี้ก่อสินได้นะเรียกว่าอยากได้เงินเพิ่มอยากได้เครดิตวงเงิน หรือว่าไปกู้ยืมมีโอกาสสำเร็จสูงนะคะสำหรับในช่วงก่อนวันที่ 25 มกราคมต้องถือว่าชาวกุมมีภาระหลายด้านนะนอกจากนี้อาจจะมีเรื่องภาระครัวเรือนเรื่องจุกจิกกวนใจนะคะ มีปัญหาหลาย ๆ อย่างที่บางอย่างเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะเป็นปัญหาเรื้อรังก็ต้องอดทนกันไปนะคะ หรือบางอย่างแก้ไขได้ก็ต้องใช้เงิน หรือว่าใช้ทรัพยากรต่างๆ ในการทำให้การงานต่างๆลุล่วงไปได้นะคะ ในช่วงหลังวันที่ 25 มกราคมนะเรื่องของความเจริญก้าวหน้าดีขึ้นนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะจะไปทับลัคนาแล้วก็มีมาตรฐานค่อนข้างสูงนะคะดังนั้นชาวกุมก็จะมีเรื่องของโชคลาภนะเกิดขึ้นนะคะ จากเรื่องของความเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะในช่วงปลายเดือนถ้าคุณไปรับงานหรือต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่มักได้โอกาสดีๆนะคะ มีคนสนับสนุนเอ็นดูเมตตาในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ นอกจากนี้นะดาวพุธก็เริ่มเดินดีขึ้นนะ ส่งผลถ้าคุณจะไปเจรจาเรื่องการเงินเรื่องการทำงานเรื่อง present เรื่องของการนำเสนอแย่งชิงประมูลต่างๆนะคะ แนะนำว่าเป็นช่วงปลายเดือนไปแล้วนะดวงดาวค่อนข้างเปิดในหลายส่วนนะคะ มีโชคลาภจากเรื่องของสินทรัพย์ เรื่องของมรดก เรื่องของอสังหารถยนต์นะเรียกว่าใครที่ต้องการจะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ มีโอกาสที่จะทำสำเร็จได้สูงนะได้ของดีราคาถูกหรือไม่ก็ คุณสามารถจะจัดแจงเรื่องในครอบครัวต่างๆ ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ บางท่านเนี่ยนะอยู่ในช่วงการใช้เงินเพื่อบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ ถือว่าหลังวันที่ 25 ไปแล้วนะคุณจะอาจได้รับความพึงพอใจนะคะ เรื่องที่คุณแก้ไขปัญหามาก็ถือว่าได้ลุล่วงผ่านไปนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังมกราคมถือว่าชาวกุมนะก็ต้องจัดแจงเรื่องภาระค่าใช้จ่ายนะคะ เรื่องการบริหารการเงินนะเรื่องของดาวการเงินกับลาภผลนะคะ เริ่มเดินหน้าก็ถือว่าคุณมีกำลังในเรื่องการจัดการภาระต่างๆนะคะ มีช่องทางทางการเงินเข้ามานะรวมทั้งเรื่องลาภผลทางการเงินก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ส่งผลลาภผลจากเรื่องของแวดวงการเรียนการศึกษาได้นะบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรอย่างสถาบันการเงินลักษณะนี้นะคะ มีโชคลาภนะเรื่องการขอความช่วยเหลือเรื่องการติดต่อนะคะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสนะคะเป็นเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะบางท่านในวงการหรือว่าที่เกี่ยวข้องนะก็ เริ่มให้ผลดีนะคะ มองเห็นผลงานหรือว่าให้โอกาสนะคะรวมทั้งปลายปลายเดือนไปแล้วเรื่องการพูดจานะคะ เรื่องการสื่อสาร เรื่องการนำเสนอข้อมูลข่าวสารการ present ผลิตภัณฑ์นะก็ค่อนข้างให้ผลดีเพราะจะอยู่ในภพลาภผลนะเป็นเรื่องของการพูดนะแล้วก็ได้ผลดีนะคะ เรื่องของการพูดอ่านเขียนนะในเรื่องการนำเสนอต่างๆ ได้ผลดีรวมทั้งคุณอาจมีโชคลาภจากเรื่องการประมูลแย่งชิงนะได้งานมานะคะณช่วงเวลานี้อาจมีผลประโยชน์เกิดขึ้นจากบริวารนะเรื่องของคนอายุน้อยนะคะ เรื่องของกลุ่มเป้าหมายประเภทเยาวชนนะคะ เรื่องความคิดไอเดียแปลกใหม่นะนำมาซึ่งเรื่องการเงินการทองนะคะ บางท่านได้เงินนะคะจากเรื่องของการประกันชีวิตการสิ้นสุดสัญญานะมีเรื่องของการเซ็น contract สัญญาใหม่ก็ได้นอกจากนี้นะคะ นำสินทรัพย์เก่าเดิมไปเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ หรือใช้ของเก่าสมบัติเดิมของเรานะไม่ว่าจะเป็นข้าวของก็ได้นะไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ หรือมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการ renovate นะคะ เรื่องของการเอาของเก่ามาทำให้เกิดประโยชน์อันใหม่นะคะ ชาวกุมนะคะในช่วงหลัง 25 มกราคมไปแล้วนะมีโชคเรื่องของกินของใช้ของสวยงามนะถ้าคุณเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หรือมักจะได้มีคนเลี้ยงข้าวนะมีเรื่องการ ได้รับของฝากนะได้รับของหอมนะลักษณะนี้นะคะ อย่างไรก็ดีเมื่อดาวศุกร์ทับลัคนาก็ส่งผลให้มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ทั้งในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกรวมทั้งไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเด็ก ๆ หรืออยู่ในกลุ่มหมู่พวกที่เป็นเรื่องของคนศักดิ์ต่ำกว่าบริวารทีมงานนะคะสำหรับดาวมฤตยูตอนนี้นะคะ ย้ายถอยหลังกลับมาสู่ภพสหัชชะนะเรื่องเพื่อนฝูงแวดวงสังคม connection นะคะ ถือว่าเมื่อดาวผันผวนอันนี้มาอยู่จนถึงประมาณต้นเดือนมีนาคมนะส่งผลเรื่อง ความผันผวนในเรื่องเพื่อนบางคนนะหรือสิ่งแวดล้อมนะเรื่องของกลุ่มเรื่องของทีมที่ทำนะมีความเปลี่ยนแปลงแปรผันได้นะอาจจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะ ชาวกุมนะคะระมัดระวังเรื่องผลประโยชน์นะเรื่องของเปอร์เซ็นต์รายได้ส่วนแบ่งนะถ้าหากคุณมีกลุ่มเพื่อนหรือว่าทำงานร่วมกับหุ้นส่วนนะคะก็อาจจะมีการเอาเปรียบเสียเปรียบกันในเรื่องนี้นะเรื่องของการผลประโยชน์หายไปเนื่องจากมีคนขัดขวางหรือว่ามีอุปสรรคในเรื่องลาภผลอยู่บ้างนะคะ บรรยากาศครัวเรือนนะคะสำหรับชาวกุมที่มีครอบครัวนะคะณเดือนนี้ดาวคู่ครองไปตกภพวินาศนะคะอาจจะอยู่ห่างไกลนะหรือว่าอยู่ในช่วงการต่างคนต่างทำงานนะคะหรือคุณอาจมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องของคู่ครองได้นะคะบางท่านได้รับประโยชน์การสนับสนุนนะในเชิงการเงินหรือเกื้อหนุนกันบางอย่างจากคู่ได้ด้วยนะคะ ชาวกุมนะคะดาวอังคารยังเป็นราชาโชคในเรือนพันธุนะคะคุณมีเรื่องการงานผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับตึกรามบ้านช่องอาคารนะถือว่ายังคงเป็นโชคลาภที่ มาเร็วไปเร็วนะมีโชคลาภลอยนะเกิดขึ้นจากเรื่องของสถานที่อยู่อาศัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลขบ้านเลขห้องนะคะเลขคอนโดเลข ทะเบียนรถก็ได้นะหรือว่า อายุบรรพบุรุษก็ได้นะคะ หรือบางท่านถ้าไม่ได้มาทางสายเสี่ยงดวงก็มีโชคจากเรื่องของการใช้สินทรัพย์ในการหากินนะหรือว่าได้ประโยชน์จากครัวเรือนบุพการีญาติพี่น้องในบางอย่างอยู่บ้างนะคะช่วงปลายปลายเดือนอีกเช่นกันดาวพระเกตุกระตุ้นภพสุภะนะส่งผลให้ชาวกุมคิดมากคิดเยอะนะบางคนเข้าสู่ภาวะวิตกกังวลเรื่องอนาคตนะคะบางคนได้ผลดีโดดเด่นนะหากเปลี่ยนเรื่องพลังงานความคิดเนี่ยเป็นเรื่องการออกแบบเรื่องของความคิดไอเดียสร้างสรรค์ถือว่าใครที่ทำงานสายงานที่ต้องใช้ไอเดียใช้สมองนะคะโดดเด่นในช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะ บุตรหลานบริวารนะปลายเดือนไปแล้วค่อนข้างดีนะคะมีโชคจากเรื่องบุตรหลานนะบุตรหลานใครที่เคยมีปัญหาหรือ อาจเจ็บป่วยหรือต้องแก้ไขปัญหาบุตรหลานมาในช่วงปลายเดือนค่อนข้างดีขึ้นนะคะมีโชคลาภจากเรื่องบริวารนะคนที่เราอุปการะเลี้ยงดูด้วยนะเรียกว่าพอพึ่งพาอาศัยได้นะช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะที่เป็นโสดนะถือว่าหลังวันที่25มกราคมนะมีเสน่ห์เกิดขึ้นนะคะมีโชคจากเรื่องของเพื่อนฝูงแวดวงด้วยนอกจากนี้เรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องการต่อยอดทางการงานก็เกิดขึ้นจากหมู่พวกสังคมได้นะคะสำหรับชาวกุมสำหรับดาวมฤตยูนะคะในช่วง7ปีที่ผ่านมานะคะอยู่ในภพสหัชชะของชาวกุมนะ ในช่วง7ปีที่แล้วนะถือว่าชาวกุมอาจจะมีเรื่องดีๆหรือเรื่องโอกาสเกิดขึ้นจากกลุ่มเพื่อนในขณะเดียวกันบางคนมีชีวิตพลิกผันได้ก็เพราะเรื่องของเพื่อนเรื่องของพี่น้องเรื่องคนใกล้ตัวได้เหมือนกันนะคะในหลังวันที่1มีนาคมนะคะดาวเสาร์จะย้ายมาทับลัคนาชาวกุมนะในขณะที่วันที่9มีนาคมดาวมฤตยูก็ย้ายออกจากภพเรือนสหัชชะนะคะเข้าสู่เรือนพันธุนะสำหรับดาวมฤตยูนะคะส่งผลรูปแบบชีวิตในช่วงหลังจาก7ปีนี้ไปนะชาวกุมก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวมากขึ้นนะคะ เมื่อดาวเสาร์ทับลัคนานะเป็นเกณฑ์ในเรื่องการแบกรับความรับผิดชอบที่ดูจริงจังมากขึ้นนะคะดังนั้นชาวกุมก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนบทบาทนะไปสู่เรื่องของการรับผิดชอบครัวเรือนนะคะอย่างเด่นชัดมากขึ้น บางคนเข้าสู่การตั้งหลักในเรื่องการ มีบ้าน การแยกครอบครัวนะคะ การดูแล ผู้หลักผู้ใหญ่ในครัวเรือนนะคะ หรือคุณมีการแบกรับเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะไม่ว่าทางสุขภาพทางเศรษฐกิจนะทางการดูแลต่างๆนะคะ สำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะ ชาวกุมนะระมัดระวังเรื่องของ ไขมันในเส้นเลือดได้นะเรื่องของสุขภาพประเภทเรื้อรังนะเกิดขึ้นจากพฤติกรรมนะเช่นคอเลสเตอรอลไขมันเรื่องของโรคประเภทออฟฟิศซินโดรมนะเรื่องปวดคอบ่าไหล่นะคะปวดกล้ามเนื้อนะหรือเรื่องการปวดขาปวดแข้งนะลักษณะนี้นะคะนอกจากนี้บางท่านมีภาระค่าใช้จ่ายนะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ฟันบ้างนะคะเรื่องกระดูกนะเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่เป็นผู้หญิงนะคะมาเกี่ยวข้องกับเราในเรื่องของการดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวกุมต้องหาจุดผ่อนคลายความเครียดนะคะงานอดิเรกนะเรื่องของการปล่อยวางปัญหาต่างๆนะหรือมีช่วงของเราที่จะต้องปลีกวิเวกหรือ อยู่ส่วนตัวบ้างนะบางคนอยู่กับภาระนะตลอดนะคะทำให้รู้สึกเครียดรู้สึกอึดอัดนะรู้สึกกดดันนะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะหลังดาวเสาร์ย้ายนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวกุมในครึ่งหลังมกราคมประมาณนี้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ